สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อ สบายดีสวัสดีครับสบายดี
สบายดี
พอๆกับบ่าวจอนนี่กันแล้วพี่น้องมื้อนี้กา มาตำข้าวหางพี่น้องเนาะ ข้าวหางของเฮากาคั่วแต่เมื่อวานแหละ ว่าสิคั่วเมื่อวานว่าสิตำเมื่อวานนี่ก็เลยมืดก้อนก็เลยบ่ตำซะพี่น้องก็เลยมาตำมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ข้าวหางเฮาก็ฮูดฮูดแล้วก็ คั่ว คั่วแล้วก็ปลาให้มันเย็นแล้วก็มาตำนะพี่น้องเนาะแต่ว่าจอนนี่ขนาดถ่ายคลิปตอนคั่วตอนฮูดไว้อยู่แต่ตอนนี้หลงลบหมดแล้วพี่น้องเหลือแต่ตอนตำนี่แหละนี่ก็จะมาตำใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าเซตพี่น้องเบิ่งอีกนะพี่น้อง และกาซีรีวิวพร้อมพี่น้องวันนี้นะบ่บ่มื้อนี้กับมื้อหน้าบ่ตัวนี้บ้างก็สิเฮ็ดคลิปกินยากินหมูกระทะพี่น้องก็เฮ็ดหมูกระทะแล้วก็สิ นั่นแหม สิให้คลิปขอบใจ เอฟ ซี ขอบใจเจพรล่าขอบใจเจอำลาโอ้อยากให้อันอยู่ครบแก๊งเลยพี่น้องเนาะคือสิม่วน อยู่ครบแก๊งเนาะมีเจ ทีมงานเจอำลาทุกทุกคนมีเจพรลอกพรล่าหลายๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ครอบครัวครอบครัวสุขสันต์หรรษาพี่น้องเนาะคิดฮอดทางน้องตีน้องต้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าอยู่ก็คือสิม่วน โอ้ย มาตำฮะ มาตำซะได้พี่น้องไปได้เปลืองเลย เป็นตาให้พี่น้องไปได้เปลืองเลยนะ เป็นตาอันปิ้งแท้ พี่น้องเอ้ยวันนี้เบาเบาเจให้มาลิ้นน้ำเพลือไส้ให้มาตำซอยซะไพ่บอกให้มาผิดเวลานะพี่น้องนะมาผิดเวลากาต้องทึกตำทึกไส้ให้พี่น้องเนาะไส้ให้ตำเข้าซอย ตำเทื่อสิมาตำมาฟัดหลายรอบพี่น้องเสื้อสิได้กินโอ้ คุกยากทรมานทรมานนี่พี่น้องเนาะ ตามลายภาษีมุ่นซ้ำได้นี่ เพราะว่าข้าวเฮาอะตัวนี้คั่วห้าวโพดพี่น้องตำยักมุน แล้วก็เอา ตากแดดตากแดดไปดนโพดบ้านมันเย็นนะแล้วก็ เข้าบกแก้แน่หลายอย่างแล้วเข้าออกมาบงงามปานใดแต่ก็ แซ่บคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ มื้อหน้าแก้ตัวใหม่พี่น้องมื้อหน้าเฮ็ดพี่น้องเบิ่งอีกเอ็ดคักเนาะพี่น้องทุกขั้นตอนเลย เอฟ ซี ว่าจนนี่พูดพูดเร็วมากฟังไม่เข้าใจเออฟังไม่รู้เรื่องว่าสัพพนะ แต่เจ้านี่ก็พยายามเบ้าซาซานะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเข้าอกเข้าใจเนาะ จังใดก็จะเฝ้าทีมเฝ้าปะบ่าวจอนนี่และกับครอบครัวนำเด้อพี่น้องใส่กระซ้อยเป็นแรงเสียแรงใจให้จอนนี่เฮ็ดคลิปต่อๆไปออกมาเรื่อยๆออกมาดีๆนะพี่น้องเนาะ ตายเข่าพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแรกเพื่อสิได้กินเนาะ
บด
เป็ดก็มาให้กำลังใจนะปิ้งเอาไปปิ้งนะครับพี่น้องนะคือสิคัก เพิ่นมาท่ากินข้าวห้างนะเฮาเนี่ยเอ้ยข้าวห้างของซันโลเอาแต่ข้าวห้างพี่น้อง ข้าวอันนั้นข้าวคั่วข้าวเม่า ซากมือหลังของเราก็เป็นซากเคาะกระต่ายจ้ะพี่น้อง จังใดตอนนี้ก็ขอบใจอีกเทื่อนึงขอบใจหลายเทื่อพี่น้องจักสิขอบใจจังใดจังสีอันนั้นนะพี่น้องเนาะ จังสีอัน จังสิจักสิขอบใจจังใดนะพี่น้องขอบใจจากใจจริงนะขอบใจทาง เอฟ ซี สุคู่สุคนคันบ่มี เอฟ ซี สุคนก็บ่มีบ่าวจอนนี่ในวันนี้ คันบ่มีเจพอลล่าก็บ่มีบ่มีหาแจ้งเจพอลล่าบ่มีทางทีมงานทางเจอมราเนาะทีมงานทุกๆคนนั่นแหละพี่น้องก็บ่มีบ่าวจอนนี่ในมื้อนี้นะพี่น้อง จอนนี่ก็บ่ลืมคุณลืมคุณของคนดอกพี่น้อง ผู้ใดก็ว่าตอนจอนนี่อยู่กับเจพอลล่าผู้ใดก็ว่าเป็นแฟนกันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อจอนนี่กับเจพอลล่าเป็นหมู่กันเป็นหมู่ให้หมู่ว่าหมู่แต่อยู่กรุงเทพคอยช่วยเหลือกันทุกอย่างคือหมู่แต่ละคนในเวลามีแต่หมู่กินนะพี่น้องนะหมู่อันหาหมู่ตายหายาก เวลาไปเวียกไปงานเป็นอย่างกะหมู่แต่ละคนมีแต่หมู่กิน เวลาหมู่แท้นะเวลามีเรื่องเดือดร้อนเรื่องอย่างนะ หันหน้าพึ่งไผ่บ่ได้ดอกพี่น้องจอนนี่มีแต่เจพอลล่า ซอยกันตลอด เจพอลล่าเป็นคนนิสัยดีแฮงบ่เคยล่วงเกินจอนนี่บ่เคยมีหยังกันบ่เคย มีหยังล่วงเกินกันเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นคนนิสัยดีแฮงยอมรับจอนนี่ จอนนี่ก็สนิทกับเพื่อนแฮงเวลาเพื่อน เพื่อนเพื่อนตอนนั้นเพื่อนอยู่ไทยเพื่อนเฮ็ดเวียกกลางคืนเนาะเพื่อนเป็นอัน นั่นเด้เป็นแคปเซียเป็นอันนั้นเนาะพี่น้อง เวลาเพื่อนเมาเขาให้จอนนี่ไปรับจอนนี่ก็ไปรับเอาเวลาดึกๆเพื่อนเฮ็ดงานกลางคืนจอนนี่ก็ไปรับเวลาจอนนี่เดือดร้อนเพื่อนก็มาซอยสินะ เป็นหมู่แท้หมู่ว่าเป็นแบบจังไดบ่พี่น้องคอยช่วยเหลือกันตลอด เรื่องเงินเรื่องคำคันจอนนี่บ่มีก็ยืมก่อน โอนปึ๊บปั๊บใส่คันคันตะก้อนเพิ่นยังบ่มีเป็นยูทูบเบอร์เพิ่น คันว่าเพิ่นอันเงินคาดมือเพิ่นเป็นคนนั่นเด้พี่น้องเพิ่นเงินคาดมือก็อย่างตัวนี้มีเพิ่นก็ ยืมตัวนี้ก็โอนปึ๊บปั๊บเลยโอนไวสินะต่างคนแบบต่างง่ายแต่สบายสบายต่อกัน <laughs> พี่น้องออกเขียวๆวุ่นๆ แต่คือสิแล้วพี่น้องเนาะตำยังตำจนหลายชั่วโมงพี่น้อง <laughs> โอ้ยถ้าจะได้กินนะพี่น้องนะลำบากลำบน มันเล็กสั้นหลังก็เป็นข้อกระต่ายพี่น้องเอ้ยโอ้ยมากินผักบงกินแต่แซ่บเนาะยกขาหน้าใส่อยู่นะ ต่อมาตัวนี้น้อยกว่านี้ก็ใหญ่ไวไว ต่อมาตัวนี้น้อยก็เฮ้ยน้อยกว่านี้
บ่เห็นก็ บ่ออกเลย
ออกนี่ของเขาก็ยังออก เด้ ออกอยู่นี่เด้ ตามแห้งๆก็ออกอ่ะ เชาะเชาะเชาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มาคกน้อยเขาก็ได้คกน้อยมันนานออก
คือกันหั่นแหละ
ได้ปะ คกเยอะมันออกไว้มันซากไงเด้มันตามแห้ง แล้วคกนี้มันบ่แตกคกนี้มันแตก
ไม่ควรจะเป็นโทษ
มามาพี่น้องมาตำใส่กันเลยพี่น้องเด้อเพื่อจะได้กินเนาะลำบากลำบนเอ้ยข้าวเมา ข้าวหางอะไรยากกับตอนโหดเด้อไปทำไปสี่เอามันก็ง่ายโยมไปตำเนาะ คันมีคกคันมีคกไม้ใหญ่ๆนะคือทำไม เพิ่นมาแล้วบ่อยู่เฮือนอันนั้นพี่น้องเพิ่นมีคกคกอันตีนเหยียบไปไหม ตำตำแล้วก็เอาไปฟัดก็ออกอันนี้ เจ้าของตำเพื่อน้อยมันยังออกกำไรมันออกเลย พี่น้องมามาตามสกัดเลยพี่น้องเด้อ นี่เริ่มออกแล้วพี่น้อง ฟัดฟัดหนึ่งตามอีก
ลองปัดหมู
ไม่ใช่
เสร็จนี้ให้มันเปียก
เฮ้ยโอ้พี่น้องเอ้ย ให้จมขอนเนาะ เริ่มแรกเลยพี่น้องเห็นปะ เริ่มแรกแล้วเริ่มอันเข้ากากออกแล้วก็จะเป็นเม็ดเขียวๆ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยว พี่น้อง โอ้จับยากให้เด้ นี่ พี่เม็ดข้าวเม่าเขียวๆแบบนี้พี่น้อง เย้
เอาลองฟัดเบิ้ง
จนนี่ก็พี่น้องจนนี่ก็ได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวนะตอนนี้ก็มือที่มือมือแรงหรือมือใดว่างนี่แหละ ที่กาที่เลี้ยงหมูกระทะอยากกินหมูกระทะเด้ <laughs> เลี้ยงหมูกระทะนะพี่น้องเนาะแล้วก็ ขอบให้คลิปขอบใจ เอฟ ซี ขอบใจทางเจพอลล่าเจอมาลาขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนแล้วก็ขอบใจผู้สนับสนุนของบ่าวจอนนี่หลายๆคนพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคู่หลายๆคนที่เพิ่นให้กำลังใจแล้วก็ติดตามสนับสนุนบ่าวจอนนี่เนาะ เดี๋ยว เมื่อใดบูพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะให้คลิปขอบอกขอบใจใครคลิปอันให้ก็ให้คลิปแบบขอบใจจากใจจริงพี่น้องเนาะจอนนี่ก็ ยังเมื่อใดกันสิเฮ็ดอยู่ แต่ก็เบิ่งว่าเมื่อใดพี่น้องเนาะจังใดก็ถ้าติดตามถ้ารับชมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือเราตำเพื่อน้อยพี่น้องมึงไหม เป็นแบบนี้เนาะยังไปฟัดอีกอันนี้คือยังไม่ได้ไปฟัด กำลังฟัดข้าวอยู่พี่น้องโอ้ยเนาะคนมาฟัดข้าวก็จะกินอยู่บ่เนาะ ฟัดเอาข้าวกากออกพี่น้องเอาแต่ข้าวเมามาเมาเนาะพี่น้องเนาะ ฟัดฟัดแล้วก็มาตำแล้วก็มาฟัดอีกพี่น้อง เพราะว่าฟัดหอบเดียวมันเข้าออกบ่เบิดเอาข้าวกากนะ ฟัดได้ดีเลย มันจะเข้าหิมบ่ได้เบิ่งดูหางก็ได้แล้วบ่ ก็เริ่มออกได้แหละ เดี๋ยวสิมาตำอีกอยู่ ฟัดฟัดฟัด ขี้คานมากินข้าวเลยมือนะ <laughs> แลกกินข้าวพี่น้องนะที่คานมากินข้าวนำเด้ โฮมกระหันโฮมโฮมพี่น้องเย็นเย็น เสียตุบน้อยสนิตุบหนึ่งพี่น้องเนาะ เฮ็ดตุบน้อยใส่โฮมกระทันนี่เวลานอนลิ้นยามสวย บรรยากาศเย็นบรรยากาศดีนะพี่น้องนะ เปลี่ยนเดี๋ยวฟัดเปลี่ยนเดี๋ยวฮ้อนพี่น้องเอ้ยจะได้กินเนาะ โอ้ยเนาะเข้ากันได้ตามให้ตามว่าจะจนมุนพี่น้อง ตัวนี้ป้าไว้จนโพดโพดแต่เมื่อวานนี่เอ่ย ที่เราจะได้มาตำ แล้วก็ยังเข้าเฮาบอกแก้แน่ เข้าอ่อนโพด เริ่มเป็นกินแล้วเฮ้ย พี่น้องอันนี้ที่ฟัดแล้วแล้วเห็นปะ แต่แซ่บแต่แซ่บอันนี้ที่ฟัดแล้วแล้ว กินให้พี่น้องเบิ่งก่อน
แซ่บอ่ะ
อืมแซ่บหอม เมากินละลาแบบนี้ก็ได้พี่น้องหรือว่าเราจะเอาไปนึ่งก็ได้นึ่งแล้วก็เอามะพร้าวใส่กะทิใส่แห้งแซ่บ โอ้เฮียหมดแล้ว พี่น้องเอ็ดเฮีย นี่เออตำอีกบัดหนึ่งบ่ เก็บออกก็ได้พี่น้องเขาก้าวไว้นะ
เก็บเขาคืนตัวเหี้ย
ฮะ บ่เก็บไปทิ่มรถเฮียเดียวนึง
ไปว่าแล้วโบโนอาหารเป็ดไก่
อืมนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเหลือตรงนึงเราอันตำอีกบ่เก็บเอาพี่น้องเก็บข้าวกากออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เราตำอีกก็ได้ครับบ่เก็บเราตำอีกแล้วก็ฟัดอีกก็เบิดคือกันแต่ว่าตอนนี้บ่อยากตำ บ่อยากตำอีกนะพี่น้องเพราะว่าคันเราตำอีกข้าวของสิมุน คันไผขยะบ่ย่านขมุนก็ตำตำอีกแล้วก็ฟัดออกอีกก็บ่ฮักเก็บเลย หอมหอมพี่น้อง ให้ไปเมาไป เอาไปเอาน้ำก้อยนึ่งกันนึ่งพี่น้อง แบบนี้เลย นึ่งนึ่งบดนน้ำกับห้ามใส่หลายพี่น้องห้ามใส่หลายข้าวห้องสิเหนียวบ่เป็นกิน ใส่นิดน้อย หอมแซ่บ หอมโพดหอมโพพี่น้อง ตัวยังน้อยตัวนี้มักบนนึ่งตัวน้อยฮะเอามาแบบสิกับเมากินเมากินนะ ข้าวแกบคือหลายแฮะ เป็ดไอ้เปลืองกับให้กำลังใจสิกินเพิ่นเด้อ เฮ้ย แซ่บ บ่ได้ดอกพี่น้องตำอีกบาทหนึ่งก่อน ตำอีกบาทหนึ่งค่อยอันนั้น ค่อยอันได้ปะเนี่ยนะ ตำอีกบาทหนึ่งแล้วค่อยมาฟัดนะพี่น้องเนาะ เฮ้ย กระต่ายก็กินหลายหลายกว่าพี่น้อง กินจนเบิดมือเบิดคืน ตีกันแล้วตีกันแล้ว เป็นเพื่อนกันตีกัน เร็วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อข้าวเม่าของเฮากับพี่น้อง สีสันเป็นจะสวยงามเป็นตาเมาเนาะเนาะ เอามาก็เมามึบเมามึบหรือว่าบางคนก็ไปแช่น้ำหรือว่าเอาไปนึ่งก็ได้พี่น้อง เอามะพร้าวขูดใส่เอากะทิใส่เนาะ แต่ว่าจอนนี่ฮั่นเมาแบบนี้เลยแหละ จอนนี่มักเมาแบบนี้พี่น้องมันดีก็หวาน แล้วก็หอมอีกพี่น้องเนาะ มากระทันก็ล่นลงพี่น้องเอ้ยดอกมากระทันล่นบักกี่หลายนึง เอฟ ซี โค้ชทุกคนกับบางคนเพิ่นว่าจอนนี่เว้าซ่าๆเด้อโดยจอนนี่ก็สิพยายามปรับปรุงตัวเองเว้า ซ่าๆให้เข้าใจคอดๆนะพี่น้องเว้าชัดๆเนาะ แต่ว่ามัน สิปรับบัดเดียวเลยก็ บางทีก็ปรับบ่ทันบางทีก็ยังมีหลงเว้าไวอยู่นะพี่น้องเนาะก็สิพยายามค่อยๆเว้าค่อยๆเปลี่ยนค่อยแปลงค่อยเปลี่ยนตัวเองไปทีละน้อยพี่น้อง จังใดก็ขอบใจ เอฟ ซี เทื่อนึงขอบใจหลายๆขอบใจจากใจจริงพี่น้องเนาะ ขอบใจทางเจอำมาลาเจพรลาขอบใจเจพรลาหลายๆคันบ่มีเจพรลาก็บ่มีบ่าวจอนนี่ในมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็น ผู้ซุกยู้บ่าวจอนนี่หั้นนะผู้แบบมันก็มี เอฟ ซี หลายคนที่ติดตามของ เอฟ ซี กับบ่มีจอนนี่คือกันแล้วก็ขอบใจผู้สนับสนุนหลักของจอนนี่ก็มี อยู่หลายคนพี่น้องเนาะเพิ่นคอยให้กำลังใจตลอดเลยเพราะว่าจอนนี่สิเมื่อยสิท้อก็มี เอฟ ซี ให้กำลังใจก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเลยพี่น้อง สันจอนนี่ก็บ่ว่าหลายยายห่างพี่น้องเนาะว่าหลายมันก็สิยืดมันก็สิยาวจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่และก็ครอบครัวนำเด้อสุดท้ายนี้จอนนี่ก็กล่าวคำว่าสุขสบายดีสบายดีสวัสดีครับ